หากพูดถึงแนวโน้มภาวะผู้นำในอนาคตนะคะ ตองมองว่าคนที่จะเป็นผู้นำในยุคสมัยหน้าได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีทักษะที่คนอื่นไม่ค่อยมี หรือเป็นคนที่มองออกว่าโลกในภายภาคหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง เป็นเรื่องของการคิดแบบ short term กับ long term thinking ค่ะ คราวนี้เราจะมองแบบ long term ได้ยังไงในเมื่อวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนี่ย เราอาจจะยังไม่รู้เลยก็ได้ โอกาสจึงเป็นของคนที่มองโลกในภายภาคหน้าออกค่ะว่า เขาจะสำเร็จด้วยตัวเองได้ยังไง หรือว่าสร้างความสำเร็จที่มันยั่งยืนได้ยังไง ยิ่งในยุคนี้เป็นยุค VUCA หรือที่เราเรียกกันว่ายุค VUCA World นะคะ ผู้นำเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างคำว่า leadership ก็เช่นเดียวกันค่ะ ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า transformation กันค่อนข้างเยอะ แต่ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ผู้นำในราคาที่จะต้องเป็น rechange ตลอดเวลา มันจะมีอยู่สองคำค่ะ ระหว่างคำว่า boss กับ leader หัวหน้าเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นผู้ถือครองอำนาจ ส่วนผู้นำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ หัวหน้าเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งหน้าที่การงานของเขา แต่ว่าผู้นำเนี่ยขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะหรือว่าความเป็น leadership ของเขานั่นเองค่ะ คราวนี้ leader หรือผู้นำมีหน้าที่อะไร ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับคนที่เป็นผู้นำเรานั่งอยู่บนหัวโต๊ะแล้วพูดว่า คุณต้องฟังฉัน สิ่งที่ฉันพูดมันถูกต้องที่สุด หรือเราอาจจะไปเจอหัวหน้าตามสถานที่ต่างๆ แล้วบอกว่า รู้ไหมว่าผมเป็นใคร ผมเป็นหัวหน้า ผมมีตำแหน่งใหญ่โต มันควรจะเอาออกไปได้แล้วค่ะ ยุคสมัยนี้หรือยุคสมัยหน้า ผู้นำยุคใหม่เนี่ยควรจะต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าเราไม่รู้ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะว่า leader เนี่ยจะต้องรู้ไปทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้นำจะต้องทำก็คือ การสร้างบรรยากาศให้เกิด innovation ให้เกิด culture เพื่อที่จะพาองค์การของเราไปสู่ทิศทางที่มันถูกต้องได้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเรื่องของผู้นำทางการศึกษาในอนาคตก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราจะสร้างหรืออยู่ในโลกที่กระดานโดนล้ม โดยที่ใช้ห้องเรียนแบบเดิม การจัดการศึกษาแบบเดิมเนี่ยคงไม่ได้ละ การศึกษาเพื่อพัฒนากำลังคนในยุค disruption เนี่ยถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับผู้นำในอนาคตมากๆเลยนะคะ เราอาจจะเคยมีความเชื่อว่าเราเรียนมาเพื่อให้มีงานทำเมื่อเราเรียนจบ มันอาจจะเป็นความคิดที่เก่าไปแล้วค่ะ เมื่อก่อนคนอาจจะตกงานเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ว่าหลังจากนี้ไปอาจจะเป็นเศรษฐกิจยิ่งดี คนยิ่งตกงานมากขึ้นก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้นำทางการศึกษาจึงจะต้องมาคิดใหม่มองใหม่ คิดให้ไกลแบบ long term ว่า ในเมื่อหลายๆงานเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการวุฒิไม่ได้ต้องการใบปริญญาแล้วเนี่ย เราจะต้องสร้างวางรากฐานของการศึกษายังไง การศึกษาควรจะมีความยืดหยุ่นรวดเร็ว แล้วก็สร้างคนให้มีทักษะค่ะ ทักษะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ สุดท้ายที่อยากจะฝากสำหรับทุกท่านไว้ก็คือ คนที่ปรับตัวตามสถานการณ์ได้ ทุกๆวันของคุณจะกลายเป็นโอกาส ขอบคุณค่ะ